ค่ะวันนี้หนูจะมาปลูกผักค่ะ
มีผักอะไรบ้างคะ
ฮัปปี้โฮค่ะ ผัก ยังไม่ได้แล้วค่ะ เอ่อปลูก
ไหนหยิบมาให้ดูสิ
นี่ค่ะดูนี่ค่ะ
มีผักอะไรบ้าง ไหนมีผักอะไรบ้าง อันนี้อะไรเนี่ย ต้นอะไร อันนี้ต้นข่าเนาะ
ต้นขานะคะ
ไหนหยิบขึ้นมาดูสิ
อืม
เป็นยังไงต้นข่า
แล้วก็เป็นแบบนี้ได้นะคะนี่ค่ะ
อ่ะถือเลย
นี่
ชูให้เขาดู
นี่
มีรากเต็มเลยเนาะ
มีรากเต็มเลย
แล้วหนูอยากจะปลูกอะไรเพิ่ม
กินไม่ได้เลยค่ะ
หนูอยากปลูกเพิ่ม
แต่รสแตงโมอีกนะคะ แตงโมแตง
มีอะไรบ้างที่หนูอยากปลูก
แตงโม
อะไรอีก แตงโมดำ แล้วอะไรอีก แตงไทย แล้วเนี่ย หนูชอบสุดคืออะไร
เอาหมดเลยค่ะ
<laughs> โอเค หมดเลยนะ เดี๋ยวเราไปหาที่ปลูกกัน
ได้ไหม
เราจะปลูกกับอะไรดี
โอ้ โอ้ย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 ดูนะคะเจ้าเนี่ย
ปลูก ปลูกกับกระ
ขออนุญาตเก็บก่อนนะคะ
ปลูกอะไรดีเอ่ย
โอเคค่ะ ปลูกกับ ต้นหญ้านะคะนี่ค่ะอยู่อยู่ในกล่องเลยเนี่ยค่ะ
ต้นหญ้าไม่ใช่ต้นหญ้าต้นข่า
เมื่อเธอนะคะ ต้อง ต้นขานะคะพูดผิดค่ะ
หนูจะปลูกใส่อะไรดี
B C R Home
อันนี้เรียกว่าอะไร
I C H ถังถังเอาไว้ปลูกผักนะคะ
เขาเรียกว่ากระถางค่ะ
อะไรถัง
กระถางค่ะ
นี่ อันนี้เอาไว้ปลูกผักเหมือนกันนะคะ ไอ้ที่นี่สิอันหูใดไอ้ไปซื้อไอ้ที่ใดไอ้ฮามาซื้อเดินทอดสิอันเรา I tell me I be see do I tell me see and tell me and tell man แต่ทันจะไปฉันเท่าไร อารีชมาชิโฮเวอันโฮจะมาตวี ให้ใช่ไหมคะ ให้ใช่ไหมคะ มีถ้าเราไปกันนะคะนี่ค่ะ อ่า จับไม่ได้นะคะเนี่ยค่ะ ไม่ได้เลยค่ะมันทางไปเที่ยวเลยนะคะทุกคน ตอนนี้ เอารถแตงโมก่อนนะคะ รถแตงโมแตงโมแตงโมโน ต้องทุกคนคะ แตงโมแปร เอาไว้กินนะคะแตงโมค่ะ
อ่า หนูปลูกใส่อันนี้ก่อนก็ได้ค่ะแตงโมอ่ะ นะแตงโมจะมีสองแบบใช่ไหม
โอเคค่ะ สองแบบ
แตงโมสีดำ แตงโมเปลือกดำอยู่ไหนเปลือกดำอ่าเรียกว่าแตงโมดำ
แตงโมดำค่ะนี่ค่ะกดไลค์กดแชร์
อ่าแตงโม ซอนย่า
สัญญา
แตงโมซอนย่านะ
สัญญาแตงโมดำ แตงโมแตงแตงโมเปลือกดำแล้วก็แตงโมเสือย่า
เออซอนย่าโอเค
ใช้แตงโมอันนี้
อ่ะได้
โอเค
หนูชอบกินแตงโมมากกว่าเมลอนใช่ไหม
ใช่นะคะนี่ค่ะนี่ก็ไม่โดนอะโทมาตาย ทุกคนนะคะ เก็บเก็บไว้นี่ก่อนนะคะ
เอาใส่ดินก่อนดีไหม
ดีนะคะที่ที่ผู้ชมไปนะคะ ผู้ชม อากงผู้ชม ผู้ชมนะคะผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ
ใส่แล้ว
ผู้ชมนี่ค่ะ สีขาวๆนะคะเอาไว้ปลูกผัก
คือ
เอาไว้ปลูกผัก แตงโมแตงโมแตงโม
อ่าทำใกล้ๆให้ท่านผู้ชมเห็นสิ ต้องใช้อะไรบ้างเดี๋ยวนะ
นี่นะคะแตงโม
เอา กระถาง เล็กไหม
เทก่อนไหม อากงเออ หนูจะแกะ